ครับ อันนี้คือนายบุญเกิดหรือนายตาเกิดอารมณ์ดี จะทำอะไรครับนี่
ก็มาช่วยเหลือนะครับ ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับ แถวอำเภอท่าบ่อ หนองคาย ศรีเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ตากนะครับ ที่เขาประสบอุทกภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานบุญนะครับ สำหรับอาจารย์สุขนะครับ เป็นสะพานบุญ และคนที่จะนำไปมอบก็คืออาจารย์แว่นนะครับ วัด
ขอบคุณนะครับ อ้ายเกิดอารมณ์ดี ขอให้สุขภาพดี
ครับผม
นะครับ ร่ำรวยดี และมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตในการบริจาคร่วมด้วยช่วยกัน 100 บาทถ้วน สาธุ สาธุ ทองใบ บุตรโคตร พร้อมครอบครัว เงินก็ 100 บาทไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าหนึ่งถุงใหญ่ อันนี้ FC ประจำหอกระจายข่าว ถ้ามีข่าวคราวอันใดก็ไม่วายที่จะได้มาร่วมบริจาคและเป็นสักขีพยานในตรงนั้น ขอให้คุณยายจงสุขภาพดี ร่ำรวยดี และเจอแต่สิ่งดีๆ ในชีวิตในครอบครัว การเดินการเหินการไปการมาแข้งขาก็ขอให้เหยียดตรงเหมือนเสาธงเด้อ สาธุ รุ่นราวคราวเดียวกัน ได้มาร่วมให้ทานเสื้อผ้ากี่กระสอบครับ
สอง
เสื้อผ้าสองกระสอบ เสื้อผ้าสองกระสอบ พนมมือและยิ้มด้วยนะครับ ยิ้มด้วย พนมมือ
มีการให้ยิ้มอีกนะ
ที่จะช่วยเหลือบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณลงทิพย์สุพินิจด้วยครับ สาธุ วิรวรรณชัยลบ ร้านรุ่งเรืองร่ำรวย หลังจากที่ช่วยมาม่าสองกล่องแล้วเงิน 100 บาท พร้อมเสื้อผ้ากี่ถุงครับนี่ พร้อมเสื้อผ้าอีกหนึ่งถุง หนึ่งถุง ใช้เพราะด้วยความเคารพ เพราะว่าครั้งก่อนนะแตกดูกก็เอามานะครับ คำว่าแตกดูกก็คือมันปริเปรยตะเข็บนั่นแหละฮะ ขอขอบคุณมาก ขอขอบคุณมาก อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ สาธุ ปาร์ตี้เป็นชายโสดตลอดกาล อยู่ที่ใกล้ๆ สวนยางกันนั่นแหละครับ วันนี้ได้นำมาม่ามาครับ มาม่ากี่ห่อครับ
100 บาท
100 บาท แล้วก็พร้อมปัจจัยอีกนะครับ 100 บาทอีกมาช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ขอให้สุขภาพดีร่ำรวยดีนะครับ สาธุ สาธุ